สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยกลอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นกลที่เลือกไพ่แล้ว อยู่ในกองดีๆทำไมไปอยู่ที่ปาก บอกหยุดครับ 10โพแดงนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะใส่ 10โพแดงเอาไว้ตรงกลาง ให้ผู้ชมดันไพ่ อยู่ที่ทีหนึ่ง มันก็จะมาโผล่ที่ปากแบบนี้ คุณเห็นวิธีการทั้งหมดแล้วจากกล้องแล้วก็คลิป บอกเลยครับว่าไม่มีอะไร แต่เป็นเทคนิคที่เรียกว่าเทคนิคการแสดง ก็คือเราจะเบี่ยงเบนความสนใจของผู้ชมเนี่ยให้ไปอยู่ที่ไพ่แบบนี้ Double lift คือหยิบไพ่2ใบ โดยที่ดูเหมือนว่าหยิบใบเดียวนะครับ คุณอาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้ เช่น แบบนี้นะครับ แล้วก็หยิบไพ่2ใบ แบบนี้ แจ็คนะครับ แล้วก็แฟนไพ่เพื่อที่จะเอาใบที่ไม่ใช่แจ็คเนี่ยเอาเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ยื่นไพ่ให้ผู้ชมดันนะครับ ส่วนมือซ้ายที่ถือไพ่นี่ครับ ให้ดันมันมาขึ้นในปากแบบนี้ เมื่อเขาดันเสร็จเนี่ย เราไพ่มันก็อยู่ที่ปากพอดีนะครับ สายตาเขาส่วนใหญ่ถ้ามองที่ไพ่ แต่ถ้าเขาไม่ได้มองที่ไพ่ ให้เราพูดว่า ให้เราพยายามโน้มน้าวว่าไพ่เนี่ยมันคือใบที่เขาดันเข้าไปในกองแบบนี้ แล้วก็ดีดนิ้วทำเป็นว่าไพ่หายจากในกองมาโผล่ที่ปากแบบนี้ครับ กลนี้เนี่ย The Boy Street Magic ไม่ได้คิดเองนะครับ เป็นกลของ Dan Dave นะครับ คนที่เขาเคยดูถูกอะครับว่า Dan Dave เล่นกลไม่ได้เรื่องอะครับ แต่ว่าเขาเอากลของ Dan Dave มาหากินนะครับ ครับ สวัสดีครับ